ขณะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จัดงานรำลึก 24 ปี สืบนาคเสถียรนิสิตเก่าคณะวนศาสตร์ที่สละชีวิตเพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติของประเทศค่ะ วันที่ 1 กันยายนเป็นวันครบรอบการจากไปของสืบนาคเสถียรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับคณะวนศาสตร์และสโมสรนิสิตคณะวนศาสตร์จัดงานสืบสานวันสืบนาคเสถียรเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-2 กันยายน ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของสืบนาคเสถียรและเผยแพร่ประวัติผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลังรวมถึงกระตุ้นและสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ดูแลปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศให้ยั่งยืนภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดเสวนาหัวข้อต่างๆ เรื่องของการต่อสู้ของสืบนาคเสถียรเพื่อทำให้มีทรัพยากรป่าไม้หลงเหลือจนทุกวันนี้ รวมทั้งนิทรรศการชีวประวัติและผลงานต่างๆ ซึ่งวันนี้เวลา 18:30 น.จะมีพิธีจุดเทียนประสานใจอนุรักษ์ไว้อาลัยให้สืบนาคเสถียรนิสิตรุ่นพี่ที่เสียสละชีวิตเพื่อรักษาผืนป่าทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย